สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับคำแสลงที่ใช้ในสื่อสังคมออนไลน์ของกลุ่มวัยรุ่นไทยค่ะ
ปึ้ง เลิศ fierce เจม
ไปดูกันเลย
ที่มาและความสำคัญ ในยุคปัจจุบัน สังคมออนไลน์กลายเป็นพื้นที่หลักในการสื่อสารของคนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นที่มีการใช้คำแสลงที่มีความหมายแปลกใหม่ เพื่อใช้ในด้านความบันเทิงหรือความเป็นกันเอง สะท้อนถึงค่านิยม วัฒนธรรม และอารมณ์ของผู้ใช้ค่ะ
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาลักษณะการใช้ภาษาบนสื่อสังคมออนไลน์ของกลุ่มวัยรุ่นไทย 2. เพื่อศึกษาความเปลี่ยนแปลงของภาษาและอิทธิพลทางวัฒนธรรม 3. เพื่อศึกษาคำศัพท์สแลงในสื่อสังคมออนไลน์ของกลุ่มวัยรุ่น
สมมติฐาน วัยรุ่นไทยใช้คำแสลงในสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อแสดงอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดและความเป็นกลุ่มเดียวกัน โดยที่คำแสลงส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากกระแสโซเชียล ภาษาต่างประเทศ และการสร้างคำใหม่อย่างสร้างสรรค์คำแสลงมีอายุการใช้งานสั้นและมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว อีกทั้งการใช้คำแสลงยังส่งผลต่อชีวิตประจำวันของวัยรุ่นทั้งด้านบวกทั้งด้านลบค่ะ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ การศึกษานี้ช่วยให้รูปแบบการใช้คำแสลงของวัยรุ่นไทยในยุคปัจจุบัน เข้าใจความหมาย บริบท และหน้าที่ของคำแสลงในการสื่อสาร ซึ่งช่วยลดความเข้าใจผิดระหว่างวัย และระหว่างกลุ่มคน รวมถึงเสริมสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับผลกระทบของคำแสลง ขณะเดียวกันผู้จัดทำโครงการยังได้พัฒนาทักษะการวิจัย การวิเคราะห์ การเขียนรายงานอย่างเป็นระบบ และการใช้เทคโนโลยีในการเก็บรวบรวมข้อมูลค่ะ ต่อมาบทที่ 2 เอกสารที่เกี่ยวข้องและงานวิจัยค่ะ
ลักษณะของคำแสลง 1. เป็นภาษาที่ไม่ทางการ 2. มีความหมายเฉพาะกลุ่ม 3. มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วตามยุคสมัย 4. มีอายุการใช้งานสั้น 5. สะท้อนถึงความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างคำใหม่ ยกตัวอย่างการใช้คำแสลงของกลุ่มวัยรุ่นไทยนะคะ 1. จึ้ง หมายถึงการใช้ในบริบทการชม ดีมาก จึ้งมาก เช่น ชุดนี้จึ้งมาก 2. โป๊ะ หมายถึงความจริงถูกเปิดเผย เช่น โป๊ะแล้วว่าโกหก
งานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับคำแสลง วิทยานิพนธ์เรื่อง การใช้คำแสลงของวัยรุ่นในเขตกรุงเทพมหานคร ได้ศึกษาการใช้คำแสลงของวัยรุ่นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร พบว่าวัยรุ่นใช้คำแสลงเพื่อวัตถุประสงค์หลายประการ เช่น เพื่อสร้างความสนุกสนาน แสดงอารมณ์ และสร้างความรู้สึกใกล้ชิดภายในกลุ่มเพื่อน นอกจากนี้ยังพบว่าคำแสลงสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการยืนยันตัวตน และสร้างความแตกต่างจากกลุ่มอื่นในสังคมค่ะ
ถัดไปนะคะจะเป็นบทที่ 3 ค่ะ ระเบียบวิถีวิจัยค่ะ ประชากรแล้วก็กลุ่มตัวอย่างนะคะ ประชากรก็คือกลุ่มวัยรุ่นไทยระหว่างอายุ 13 ปีถึง 24 ปีค่ะ ที่มีการใช้งานสื่อสังคมออนไลน์เป็นนะคะ กลุ่มตัวอย่างก็จะเป็นกลุ่มตัวอย่าง 100 คน ซึ่งคัดเลือกโดยวิธีการสุ่มแบบเจาะจง ให้เป็นผู้ที่มีการใช้งานแพลตฟอร์มอย่างน้อย 3 แพลตฟอร์มนะคะ จาก Facebook Twitter TikTok Instagram แล้วก็ YouTube ค่ะ มีการใช้คำศัพท์แสลงในการสื่อสาร
เครื่องมือที่ใช้ในงานวิจัย แบบสอบถามออนไลน์ Google Form เพื่อเก็บข้อมูลเกี่ยวกับความถี่และประเภทของคำแสลงที่ใช้ รวมถึงทัศนคติของวัยรุ่นต่อการใช้คำแสลงค่ะ บทที่ 4 ผลการดำเนินงาน
ตัวอย่างคำแสลงนะคะคำศัพท์แสลงในปัจจุบันเช่นคำว่าโดนเท ในอดีตจะใช้คำว่าถูกเบี้ยวค่ะ มีความหมายก็คือการโดนยกเลิก สถานการณ์ที่ใช้ก็คือการนัดเวลาค่ะคำต่อไปนะคะคำที่ใช้ในปัจจุบันก็คือสายเป๊ะคำศัพท์แสลงในอดีตก็คือเนียบ ความหมายก็คือเรียบร้อย สถานการณ์ที่ใช้วิพากษ์วิจารณ์ลักษณะค่ะคำศัพท์ต่อไปนะคะ ก็คือในปัจจุบันจะใช้คำว่าเลิศในอดีตจะใช้คำว่าเลิศ ความหมายก็คือดีเยี่ยม สถานการณ์ที่ใช้ก็คือใช้สำหรับการชื่นชมค่ะ
จากการยกตัวอย่างที่กล่าวมาข้างต้น ได้ยกตัวอย่างคำว่าเลิศมาก เพื่อเปรียบเทียบบริบทการใช้ในทางที่ถูก และการใช้ในการที่ผิด เช่น โห รูปนี้มั่นใจไม่กลัวเลิศมาก
ติ๊งนอง
เป็นการใช้ในบริบททางที่ถูก เพราะคำว่าเลิศมาก ใช้ในการเยินยอชื่นชม
แก พรุ่งนี้ฝากลาโรงเรียนให้ฉันด้วยนะ เมื่อคืนแม่ฉันขาหัก ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลต้องดูแลแม่
เลิศมาก จากสถานการณ์ข้างต้นใช้ในบริบทที่ผิด เพราะคำว่าเลิศมากใช้ในการเยินยอและชื่นชม บทที่ 5 สรุปผลและอภิปรายผล
สรุปผลและอภิปราย คำแสลงเป็นส่วนหนึ่งของภาษาที่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยและบริบททางสังคม แม้คำแสลงในอดีตและปัจจุบันจะแตกต่างกัน แต่ยังทำหน้าที่สื่อสารอารมณ์ ความรู้สึก และทัศนคติของผู้ใช้ภาษา ช่วยสร้างความเป็นกันเอง ลดความเป็นทางการ และทำให้การสื่อสารมีสีสันมากขึ้น
อย่างไรก็ตามนะคะ การใช้คำแสลงควรคำนึงถึงความเหมาะสมของสถานการณ์ที่ใช้ ผู้รับสารบริบท เพื่อป้องกันความเข้าใจผิด ความเข้าใจคลาดเคลื่อน หรือความไม่เหมาะสมในการสื่อสารค่ะ
ผลการสำรวจการตอบกลับแบบฟอร์ม Google Form จากกลุ่มวัยรุ่นไทยในช่วงอายุ 13-24 ปี ที่มีเปอร์เซ็นต์มากที่สุด อายุ 15-18 ปี ระดับมัธยมปลาย เพศหญิง แพลตฟอร์มที่ใช้บ่อยที่สุดคือ TikTok ใช้เวลาออนไลน์เฉลี่ยต่อวัน 5-7 ชั่วโมง ใช้คำแสลงเองหรือไม่ มีการใช้บ่อยและพบคำแสลงในสื่อสังคมออนไลน์บ่อยมาก เข้าใจความหมายของคำแสลงจากกลุ่มเพื่อน การใช้คำแสลงมีผลดีหรือผลเสียต่อการสื่อสาร มีทั้งผลดีและผลเสียต่อการสื่อสาร ควรใช้คำแสลงในสถานการณ์ใด คุยกับเพื่อนมากที่สุดรองลงมาคือโพสต์แชทในสื่อสังคม
ขอบคุณค่ะ